สวัสดีครับวันนี้ช่วงอัปเดตปลานะครับเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องโคฮาคุนะครับตอนนี้ผมได้โคฮาคุมาสองตัวอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละนะครับไซส์แค่เล็กๆนะครับประมาณสิบเจ็ดเซนเดี๋ยวจะรอดูว่าสองตัวเนี้ยมีส่วนที่ต่างกันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันต่างกันยังไงแล้วมานั่งคุยกันครับว่า ข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนะครับ
อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวตักโคฮาคุขึ้นมาดูฮะ ว้ายว้ายจริง ก็อันนี้โคฮาคุนะครับทั้งสองตัวอันนี้ปลาไทยทั้งคู่นะครับปลาจัตุจักรนะครับเดี๋ยวลองดูความแตกต่างมัน นะครับพอรู้จัก อ่ามันก็น่าจะมีทั้งดีและไม่ดีแหละแล้วแต่คนเลือกนะครับแล้วก็ในส่วนของสี pattern หรือ body อย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปดูผมก็ตอนนี้ผมมันอาจจะเล็กอยู่ผมอาจจะดูไม่ได้เหมือนกันนะ พอโตไปอาจจะเห็นแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีวันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่ประมาณสัก สิบเก้า
สิบแปด
อ่าสิบแปด สิบแปดพฤศจิกา
พฤศจิกายน
สองพันยี่สิบนะครับ ใครที่มาดูย้อนหลังนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอันนี้เราได้มาประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วมั้ง เดี๋ยวดูไซส์มันก่อน นี่ จดไว้เลย อันนี้ก็กระมังวัดไซส์ปลาครับก็กระมังพี่เลิฟกระมังเทพแล้วก็นี่คือความเชื่องของปลาเทพ มันไม่กลัวด้วย นะจ๊ะ น่าจะประมาณยี่สิบ ตัวเนี้ย น่าจะใกล้เคียงกันนะยี่สิบตัวนี้น่าจะยี่สิบสองตัวนี้จะประมาณสิบแปดถึงยี่สิบนี่ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มา ก็เดี๋ยวมาดูเรื่อง อ่า ผมไม่รู้เพศนะคือถ้าจะบอกเพศอ่ะก็เดี๋ยวมันไม่น่าเชื่อถือไงมันยังเด็กมากครับ จะดูก็ไม่ชัวร์ แต่ขอชมหน่อยได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ก็ เหมือนจะผู้นะ แดงๆมา บวมๆหน่อย ตัวนี้ดูไม่รู้เลย ลอง จับคีบหน่อย ก็ดูนะครับ เป็นปลาจัตุจักรเหมือนกันนะ ลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ มีสีแดงบนหัวนะครับ ก็จะเรียกว่าโมโตคุโร่ก็ไม่ไม่ใช่นะ เพราะว่าลามไปถึงตาแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรง center นะครับ ที่แก้ม มีแดงขึ้นนิดๆส้มๆนะฮะโอ้ฝั่งขวามือ ส่วนเจ้านี่ก็มีเหมือนกัน มีหัวนะฮะ ก็เป็นโมโตเป็น อะไรอ่ะ เขาไม่ใช่โมโตคุโร่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มามารูเตง
อ่า เป็นมารูเตนนะฮะมารูเตนตัวนี้ นะครับ ที่ปากนี่มีลิปสติกทาด้วยนะฮะ แล้วก็แก้มด้านซ้ายเอ้ยด้านขวามือเหมือนกัน ก็มีจุดสีแดงเหมือนกัน ลักษณะใกล้เคียงกันยังกับฝาแฝดมา แต่ว่า คุณภาพของสีนะครับ ต่างกันเยอะ นะครับ เจ้านี่ออกส้มเลย เจ้านี่จะแดงแล้วก็ดูลึกกว่า มีแอบมีกินลิ้นนิดๆหน่อยๆนะฮะ เจ้านี้นะครับ ผมมองว่าสวยทั้งคู่นะ ผิวความขาว ความเป็นเกล็ดของเจ้าเนี่ยดูสวยกว่า ผิวดูเงากว่า เจ้านี่จะออกแบบ ใสๆหน่อย ด้านนิดๆ แล้วก็ดูเหมือนมีเส้นเลือดขึ้นนิดนึง แต่เจ้าเนี่ยผมว่ามันน่าจะโตกว่า เพราะว่ากระโดงหลังมันใหญ่กว่า กระโดงหลังมันมันใหญ่กว่า แต่ผมเชื่อว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย เฮลิคอปเตอร์น่าจะมานะตัวนี้น่าจะเฮลิคอปเตอร์ไม่ ไม่ช้าก็เร็วนี้
ทรงเริ่มมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าดูมันบางแล้วก็ ดูท้องมันเหมือนท้องมันบางอะไม่รู้สิ ต้องรอดูแต่เกล็ด เกล็ดตัวนี้สวยมาก นะครับ คมดีว่า โตไปน่าจะดีขึ้นนะ เขาเรียกว่าอะไรอะคีว่าซาชิใช่ไหม ในส่วนของซาชิตรงเนี้ยมันก็ยังแลบออกมานะเป็นปลาไทยนะ แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้สูงนะครับ เนี่ยออกมาแลบมาอยู่สอง สองแถบนะก็ดูเกินไปนะจริงๆควรแถบเดียว แต่ว่าส่วนด้านหลังเนี่ยเกล็ดแนวด้านหลังคมกริบ นะครับ ซาชิอาจจะไม่คมแต่คิดว่าน่าจะคมนะ เกล็ดมันค่อนข้างจะคมใช่ไหมครับคมลึกชัดเนาะ แต่ว่านี่ถ้าเราดูเจ้านี่ เห็นไหม อันเนี้ยคือตัวอย่างของการเกล็ดที่สีมันเริ่มแบบไม่ไม่ไม่คมนะก็คือมัน มีสีขาวแซมๆเป็นจุดสีส้มๆกระจายรอบตัวอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยแล้วมันจะมีสีส้มปะปลายอะไรเงี้ยครับอันนี้คือลักษณะที่ที่เขาไม่ดีอะนะเนี่ยความไม่คมของเขาเห็นไหมฮะ มองชัดไหม เนี่ยก็จะขึ้นเป็นจุดๆๆไม่ใช่เป็นแถบแดงครับอันนี้ก็คือลักษณะที่ ที่ไม่ค่อยดีนะครับก็คือไม่คมนั่นแหละ สีส้มแล้วก็ไม่คมด้วยตัวเนี้ยสีส้มแล้วก็ไม่คมด้วย นะครับแต่ตัวนี้สีเข้มแล้วก็คม ประมาณฉะนั้นนะจ๊ะ เนี่ยฮะถึงเราจะเลี้ยงปลาไทยอันนี้ ตัวละเท่าไหร่นะราคา เจ็ดสิบบาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวเนี้ย สองตัวเนี่ยตัวละเจ็ดสิบบาทนะฮะ ก็ จัตุจักรครับ เลือกเอานะฮะ ถ้าโตมาโชคดีก็ก็ดีไป นะจ๊ะ แต่เราคิดว่าเขาน่าจะดีนะ เราพยายามเลือกที่มันดีแล้ว นะครับ ในขอดู คีบว่ายเจ้าหน่อยสิ ลื่นนะตัวนี้ นี่เป็นไงบ้าง ยังดูไม่ออกลื่นทั้งคู่เลย <laughs> แต่ดูจากสีนะ ตัวนี้เข้มกว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะ เนี่ยสีเข้มกว่าน่าจะเป็นตัวผู้ ส่วนเจ้านี่ อาจจะเป็นตัวเมีย ถ้ามันคอกเดียวกันนะ แต่ถ้ามันคนละคอกก็คงดูไม่ออก
ตัวไหนตัวผู้อีกรอบหนึ่ง
ตัวผู้น่าจะเป็นเนี่ยสีแดงเข้มเนี่ย เพราะสีมันเข้มไง ส่วนใหญ่ตัวผู้สีมันจะเข้มกว่านะครับ แต่ตัวเมียเนี่ยสีมันจะจางหน่อย แต่ว่า body มันจะใหญ่ มันจะใหญ่กว่า แต่ตัวนี้กินค่อนข้างจะกินเก่งด้วยแหละ รักทั้งคู่ฮะตอนนี้บอกเลยรักทั้งคู่
เขาบอกว่าอย่าพูดไม่ใช่เหรอ ตัวไหนที่เป็นรักที่รักเนี่ย
ที่รักเราตายไปแล้วตอนนี้ สุดเศร้า
ตัวไหนบอกรักปุ๊บนี่
เนี่ยมันหิวแล้วมันแอบกินขี้ตะไคร่เนี่ยขนาดในนี้มีแบบเศษอะไรมันยังกินเลยนะเดี๋ยวอันนี้ คืนรังไปก่อน อันนี้ก็สองตัวแรกนะครับโคฮาคุที่มันได้เทียบกัน ก็เป็น ปลาจัตุจักรทั้งคู่
อธิบายลักษณะของโคฮาคุให้ฟังหน่อยได้ไหม แบบไหนที่เรียกว่าโคฮาคุ
ได้ได้ ก็ สำหรับมือใหม่นะฮะไม่นับมือเก่ามือเก่ารู้เรื่องอยู่แล้วนะครับโคฮาคุเนี่ย นะครับก็คือสีแดงที่อยู่บนหิมะสีขาวนะครับ ก็ลักษณะเขาง่ายๆเลยก็คือเป็นปลา ปลาขาวที่มีลายสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็น แดงเล็กแดงน้อยแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโคฮาคุหมด
เอามา
ตัวเลย
กลัวเหมือนกัน
อันนี้ผมจะรีวิวก็คือเปรียบเทียบกับปลาโตปลาน้องนะ อันนี้คือ ซันโจนะครับ มันเป็นโคโรโมะนะครับ